สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Priceza ลองของ Make Up Battle Hot Summer เจกับบีบีนะคะ วันนี้นะคะบีบีก็ได้รับผลิตภัณฑ์ดีๆ น่ารักน่ารักจากชีเน่แล้วก็จากอาร์ตี้ค่ะ ที่ส่งมาให้บีบีได้ create ลุคสวยใสสวยแซ่บให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่ว่าในบรรยากาศช่วงนี้เนาะก็จะเป็นลุคอะไรไปไม่ได้นอกจากลุคซัมเมอร์ใช่ไหมที่จะให้พวกเรา ไปสวยแซ่บเดินอ่อยผู้ริมทะเลกันค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะบีบีก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญ สายฝอที่จะมา battle makeup คู่กับบีบีค่ะ ในแคมเปญลุคสายฝรั่งแล้วก็สายเกาหลีอย่างดิฉันนะคะ แขกรับเชิญของเราคือใครนั้น ไปพบกับเธอกันเลยไหมคะ ไปเลยค่ะ ขอต้อนรับคุณแจน beauty blogger สายฝอของเราค่ะ
แจนค่ะจากเพจ Coco Channel ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะคุณแจนคะ ช่วงซัมเมอร์นี้แล้วมีแผนจะไปเที่ยวหรือว่าจะไปเอ่อทำอะไรบ้างเอ่ย
แจนว่าซัมเมอร์แบบนี้นะคะ ก็ต้องแบบไปตามล่าหาผู้แถวๆริมทะเลเลยค่ะ
ชวนบีบีไปด้วยสิ ไปด้วย
ไปด้วยกันเลยค่ะ
เออใช่ แต่ว่าซัมเมอร์แล้วเนาะเราจะไปริมทะเลเราก็ต้องสวยใช่ไหมสวยอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องกันแดดแล้วก็ต้องเลือก item ดีๆ มา makeup ของเรากัน วันนี้เราจะมา battle กันเนาะ
ค่ะ
ถามว่ากลัวไหมบอกเลยว่าไม่นะ
แจนก็ไม่กลัวนะ
ก็ไม่มีการออมแรงนะคะ จะเป็น beauty blogger ก็เถอะ ไม่ออมแน่นอน แต่ว่าคุณแจนคะวันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมวันนี้เราจะมาใช้เครื่องสำอางเซตเดียวกันแหละ
จริงเหรอคะ มันใช้ได้คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับเครื่องสำอางเซตนี้ไม่ว่าจะเป็น
อือหือ อือหือ
สายเกาเหรอคะ แล้วก็สายฝออย่างแจนก็ใช้ได้เหรอคะ
แน่นอนใช่ คุ้มเนาะอืมงั้นเรามาเลือกเครื่องสำอางกันเลยดีไหมคะ แดนแดน ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับ Finish Look ของเราสองคน ชอบกันไหมเอ่ย ยังไงสาวๆ ก็สามารถแต่งตามเรากันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อือฮึแล้วก็สำหรับคนไหนสาวๆ คนไหนที่สนใจ item ดีๆ หรือว่าอาจจะชอบเครื่องสำอางเซตเดียวกับที่เราใช้ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อก็อย่าลืมไปเปรียบเทียบราคากันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะแอป Priceza นะคะเขาก็มีเครื่องสำอางให้เลือกมากมายเลยนะคะ
โอเค โอเค เป็นไงคะ หวังว่าทุกคนจะชอบลุคของเราสองคนในวันนี้เนาะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญคนสวยของเราด้วยค่ะ
ค่ะ
ยังไงอยากให้คุณแจนมีอะไรพูดกับเพื่อนๆทางบ้านหรือว่านิดนึงค่ะ
ก็สำหรับซัมเมอร์นี้นะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ ให้ดูแลปกป้องผิวจากรังสี ยู วี กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากบล็อกของแจนนะคะ ที่อยู่ใน Priceza นะคะ แล้วก็เพจ GoGo Channel นะคะ แล้วก็ YouTube GoGo Channel ค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็ต้องขอขอบคุณเซ็ตเครื่องสำอางดีๆ น่ารักน่ารักสำหรับหน้าสวยใสของเราสองคนในวันนี้จาก Thailand Best ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะชอบ makeup look ของเราในวันนี้เนาะ
ค่ะ
และสุดท้ายนี้บีบีกับคุณแจนก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไป
ค่ะ
อ่อยผู้กันดีกว่าดีไหมคะ
นี่ค่ะ ไปทะเลกันดีกว่าค่ะ
โอเค ไปทะเลกันค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบาย